ตัดไม้ไผ่ด้วยพร้าตัดยังไง ให้แผลมันขาดตรงแบบที่เราใช้เลื่อยตัดและไม่แตกแบบนี้นะครับ ไม่ยากครับ เพื่อนๆไม่ต้องตัดให้ขาดทีเดียว สับลงไปตรงๆครับ ไม่ต้องสับแรง สับลงไปให้รอบ แต่งแผลหน่อยครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ มีพร้าคมๆใช้แล้ว เพิ่มเทคนิคอีกนิดนึงทำงานสนุกขึ้นแน่นอนครับ หรือว่าเพื่อนๆมองหาพร้าคมๆผมแนะนำตัวนี้เลยครับพร้าทรงแรมโบ้คมจริงครับ เป็นพร้าเหล็กกล้าไฮคาร์บอนเกรด SK5 ซึ่งเป็นเหล็กเกรดที่เขาไว้ทำพร้าทำของมีคมโดยเฉพาะเลย ฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่คมไม่ทน ผมใส่ตะกร้าไว้ให้แล้วครับ ถ้าชอบก็กดสั่งซื้อได้เลย